ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เจนจะนำเสนอในรูปแบบเป็นนูเทลล่าเป็นหน้าหวานนะคะ เป็นนูเทลล่ากล้วยหอมค่ะ นี่แป้งก็หมุนมาเรียบร้อยแล้วทีนี้แป้งเริ่มกรอบแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราก็มาปาดนูเทลล่ากันนะคะ นูเทลล่าคือปาดให้กระจายให้ทั่วเลยนะคะ ให้ทั่วๆแผ่นเลยค่ะ แล้วก็จากนั้นก็จะตามด้วยกล้วยหอมนะคะ นี่เป็นนูเทลล่ากล้วยหอมค่ะ แป้งดูสีแป้งนะคะ ถ้าสมมติสีแป้งเราเริ่มเหลืองกรอบขึ้นมาแล้วเราค่อยทานูเทลล่านะคะ เจนแนะนำนะคะ ใครที่มือใหม่หรือเพิ่งหัดทำก็อย่าเพิ่งทานูเทลล่าแล้วก็ทิ้งไว้นานเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นนูเทลล่าเราจะไหม้แล้วก็เวลาทานแล้วจะขมๆไม่อร่อยนะคะ อันนี้คือหน้าตาเครปที่ร้านของเจนนะคะ ร้านแพรวาเครปพั้นซ์นะคะ ร้านแพรวาเครปพั้นซ์จะอยู่ที่ซอยกนิษฐานนท์ตรงข้ามการไฟฟ้านครหลวงค่ะ ใครที่แวะเวียนมาผ่านมาแถวนี้ก็แวะเข้ามาลองชิมได้นะคะ เจนบอกเลยคือในตัวแป้งเครปหรือในหน้าตาต่างๆหน้าตาเครปของเราก็คือจะไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะลอง